เป็นสีแดงก็เลยพิจารณาก็เลยใส่ต่างหูสีแดงมา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทะเบียนรถที่นั่งมาด้วยหรือเปล่าคะเลือก
ทะเบียนทะเบียนไม่เกี่ยว ทะเบียนมันเจ็ดแปดนี่นะพี่ได้หกสิบแปดศูนย์แปดใช่ไหมคะค่ะ
เจ็ดแปดศูนย์แปดป่ะคะ งวดนี้
อ๋อไม่มีมันไม่มีคำว่าหนึ่งแปดนะไม่หนึ่งแปดร้อยสิบแปดค่ะ
อ่ะ อ๋อ
ค่ะ
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยค่ะ เขาคาดหวังกันว่าทุกอย่างคือเชื่อแป้งได้ใช่ไหมคะ
โอ้ยค่อยค่อยเชื่อ
สโลแกนนี้ยังใช้ได้ใช่ไหมคะ เชื่อแป้ง
ต้องขอบคุณ voter นะคะ 68 เสียงที่เชื่อแป้งนะคะ แต่ก็ถามว่าแฟนบอลคาดหวังมากนะคะ แป้งก็ตั้งใจให้ดีที่สุดนะคะ ก็แต่ว่าจะปรื๊ดปราดเลยเนี่ยแป้งคิดว่าแป้งก็เป็นคนที่ไม่กล้า commit ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดีจะต้องได้จะต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้งใจแล้วก็มี passion มีความที่ตั้งใจจริง แล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะคะ
เชื่อแป้งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่แป้งขอบคุณค่ะ
น้องแป้งครับแป้งสี่ปีนี้อีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยอยากเห็นแล้วบนวงการบอลไทยจะเปลี่ยนไปยังไงครับในอีกสี่ปีข้างหน้า
พี่ก็ตั้งใจจะทำให้มันหลายมิตินะคะ ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด มันก็ต้องเลือกเรื่องที่สำคัญก่อนแล้วทำก่อนนะคะ เพราะว่าคงจะทำทุกเรื่องพร้อม ๆ กันเลยเนี่ย ก็อาจจะยากนะคะ ก็ตั้งใจจะพยายามคัดเรื่องเรียกว่า top 10 ออกมาที่ทำก่อนให้ได้นะคะค่ะ แน่นอนเต้ยก็ใครที่นั่งอยู่ตรงนี้มันก็เป็นเก้าอี้ที่ที่ร้อนนะคะ โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ ก็แต่ว่าก็ตั้งใจว่าด้วยความตั้งใจจริงนะคะ และด้วยความสามัคคีของคนรักวงการฟุตบอลด้วยกัน ก็น่าจะช่วยกันให้อย่างน้อยก็ต้องดีขึ้นให้ได้
คิดว่าจะเครียดกว่าเดิมไหมครับ
อ๋อมันก็ต้องเครียดอยู่แล้วทำฟุตบอลไม่มีใครไม่เครียดเลยนะ
เดิมก็เครียดอยู่แล้วใช่ไหม
ก็เครียดมาตลอดแหละนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะแมวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ